เฮ้ย เพื่อนๆครับผมเจอสิ่งนี้มาครับ เฮ้ย นี่มันถุงน้ำอะไรครับเนี่ยรูปภาพมันดูเหมือนแบบ เข้าใจไหมเข้าใจไหมเฮ้ยอยากรู้ไหมครับว่าถุงน้ำแบบเนี้ยเขาทำยังไงมาเดี๋ยวผมทำให้ดู 555INFINITY สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากเลยนะครับกับถุงน้ำชาแบบนี้นี่แหละครับที่เราเห็นกันมาในตอนต้นนะครับแบบ โคตร create ครับคนทำนี่ create มากเลยครับคือมันก็ออกมาเป็นถุงชาที่เหมือนแบบ นะ
Okay. Yeah.
บอกพิกัดร้านก่อนเลยครับอยู่สงขลาบ้านผมนี่เองครับชื่อร้านชาดีนชานมเหนียวแยกลำไพครับคือร้านเนี้ยถ้าเพื่อนเข้าไปดูใน Facebook ของเขานะครับจะเห็นว่าโคตร create ครับเขาจะชอบมีของใหม่ๆผมหารูปบางส่วนมาให้ดูตามนี้ครับนี่เขาจะพยายาม create หาไอ้ที่ใส่น้ำใหม่ๆเสมอครับเป็นถุงแบบยาวถุงแบบแนวนอนเป็นถังเป็นอะไรแบบเต็มไปหมดเลยครับแต่ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวานสดๆร้อนๆนะครับอันนี้แหละปังมากเลยครับโอ้ยคนเห็นทั้งประเทศคนตื่นเต้นกันทั้งประเทศเลยครับหลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าโอ้เฮ้ยเห็นแล้วหิวน้ำขึ้นมาเลยครับ มันดูเท่ดูแปลกตานะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าวิธีทำมันไม่ได้ยากเลยครับสามารถทำได้ทุกคนทุกร้านบนโลกสามารถทำได้ครับมาครับเดี๋ยวผมบอกวิธีให้ว่าเขาทำยังไงมาลองทำกันดูครับมาลองดูครับที่บ้านผมมันมีแค่ถุงแกงเล็กๆอย่างนี้นะครับมันไม่ได้มีถุงใหญ่ใส่น้ำแบบเขานะครับไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันแค่บอกวิธีทำเฉยๆนะครับคืออันเนี้ยผมไม่รู้นะว่าเขาใช้วิธีนี้ถูกต้องไหมแต่ผมลองทำดูแล้วมันได้ไง <laughs> เลยอยากมาบอกต่อเพื่อนๆนะครับง่ายๆครับตรงตูดมันยื่นไปเหมือน ท่อนอะไรสักอย่างใช่ไหมครับเราก็จับตรงตูดนี่ครับตรงมุมนี้เลยนะแล้วเราก็ดึงครับนี่จับถุงไว้แล้วก็ดึงไปอย่างนี้ เนี่ยดึงแล้วมันจะยืดได้เห็นไหมครับแต่อย่าดึงแรงมากนะนี่แค่ประมาณนี้ นึกออกใช่ไหมครับเดี๋ยวใส่น้ำให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับนี่ เอาสีขาวแล้วกันครับก็ชอบสีอะไรก็ใส่สีนั้นไปได้ครับ อันนี้ผมอยากได้ที่มันเป็นสีขาวครับผมก็ใส่สีขาวลงไปครับ แปบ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  งึบ นี่เห็นไหมครับพอใส่เสร็จแล้วก็บีบลงไปปุ๊บมันก็จะเป็นแง่งๆอย่างนี้ครับเห็นไหมเดี๋ยวป่ะ ต้องมองจากมุมนี้ถึงจะชัดเจน เห็นไหมครับอันนี้มันก็จะเป็นประมาณว่าของเด็กอนุบาล <laughs> อย่างนี้นะครับ <laughs> หมายถึงว่าให้เด็กอนุบาลกิน <laughs> เป็นนมอร่อย <laughs> นะครับแล้วแต่คนชอบครับถ้าเอาใส่นมก็จะเป็นแบบสีขาวจั๊วะได้เจี๊ยะอย่างนี้ครับถ้าใส่โอเลี้ยงอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบออกแนวแบบ นะ BBC อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าสีเขียวก็จะออกเป็นเขียวเขียวสีชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบแนวเอเชีย อะไรของผมเนี่ยหมายถึงถุงชาน้ำชาเอเชีย นี่ครับเป็นประมาณนี้เห็นไหมซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถเลือกความเล็กความใหญ่ตรงนี้ได้อยู่ที่การจับของเราและอยู่ที่ขนาดถุงด้วยนะครับเหมือนอย่างเนี้ยถุงมันเล็กเท่านี้นะแล้วก็ดึงได้ใหญ่สุดเท่านี้ละก็ตอนนี้ผมลองทำเล่นอันนึงครับนี่เห็นไหม เล็กกว่าอีกครับ เราจับเล็กมันก็เล็กเราจับใหญ่มันก็ใหญ่ครับแต่มันต้องอยู่ที่ความพอดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะถุงใหม่มานี่นะสมมุติว่าเราอยากได้แบบยาวๆเลยเราเป็นคนชอบของยาวนะแล้วก็ดึงดึงดึงดูนะดึงไอ้เงี้ยอึกนี่เห็นไหมบางจังหวะมันก็จะขาดครับมันเรียกว่าอะไรมันต้องค่อยๆดึงแล้วก็ให้จังหวะดีแบบค่อยๆยืดมันออกนะครับเอาใหม่ทีเสียถุงเลยแล้วผม ทำไมเราต้องจับแล้วค่อยๆดึงครับช้าๆนะค่อยๆดึงช้าๆช้าๆมันจะยืดออกมาได้ยืดออกมา แต่อย่าแรงมากนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากได้ยาวมากๆแค่นี้ไม่พอฉันชอบยาวกว่านี้ครับดึงไปดึงไป ดึงไปดึงไป เรียบร้อยเห็นไหมครับมันก็จะขาดครับอู้แต่ถุงถือว่าเหนียวมากนะแล้วก็เหมือนขนาดเนี้ยบางคนไม่ชอบแบบว่าน่าจะเล็กไปฉันไม่ชอบอะไรเล็กๆแบบนี้ จับให้ใหญ่หน่อยครับอยู่ที่การจับเราเอาไหมแหมเปลืองถุงจังคลิปวิดีโอนี้ถ้าปกติเราจับเนี่ยอยู่ที่การเราจับครับเราจับอยู่ตรงมุมเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะได้แค่นี้ครับถ้าเราจับให้ใหญ่ขึ้นครับปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ใหญ่ขึ้นแต่ก็เสี่ยงกับความขาดคือมันจะขาดง่ายขึ้นนะครับถ้ายิ่งจับใหญ่นะดูนะ นี่เห็นไหมจับใหญ่ปุ๊บขาดเลยครับมันแบบต้องแบบค่อยๆดีๆมากๆครับแบบ แค่นี้พอเดี๋ยวมันขาดยังนี่เห็นไหม สังเกตได้ว่ามันจะใหญ่กว่า2อันนู้นนะครับเดี๋ยวผมลองใส่นมให้ดู เพื่อให้ตรงนี้ถุงรั่วลืมข้างนึง <laughs> นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ใหญ่ขึ้นครับเทียบขนาดกันเห็นไหม ซึ่งก็เป็นมาตรฐานครับพอใหญ่มันก็จะสั้นครับพอเล็กมันก็จะยาวครับ <laughs> นี่ครับประมาณนี้เห็นไหมชอบแบบไหนก็จัดไปเลยครับเราสามารถเลือกได้ครับจากการทำของเรานะชอบเล็กชอบใหญ่ชอบสั้นชอบยาวจัดไปเลยครับชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับ <laughs> เยี่ยมและก็ซึ่งตรงนี้จริงๆเขาแอบบอกไว้นะครับว่าเวลาคนทำได้ไซส์ไหนก็แปลว่าเขาไซส์นั้นจริงๆครับ ผมนี่ จริงเหรอ <laughs> หยอกหยอกไม่ใช่แหม มันไม่ตรงปกครับอันนี้ไม่ใช่ทีนี้ครับจากคอมเมนต์ที่ผม survey มานะครับผมรู้สึกว่าหลายคนชอบถามว่ามันจะกินยังไงครับแบบนี้ใช่ไหมเท่าที่หลายคนคิดนะครับก็คือกัดตูดแล้วดูดมึงเลยครับ <laughs> จริงเหรอคือแบบมันน่าดูดใช่ไหมเห็นอย่างนี้แล้วมันน่าดูดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ลองดูครับผมจะลองกินตามที่เขาบอกแล้วกันนะครับกัดตูดและดูดนั่นเลยนะครับลองดูครับว่ากินได้ไหมฮะ อุ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น โอ้ยหกกันได้หมดเลยอ่ะมันไม่ใช่ครับพอกัดปุ๊บมันพุ่งเลยครับ อะไรเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันต้องผูกก่อนไหมคือเหมือนอย่างเงี้ยเราผูกใช่ไหมครับแล้วเราก็คว่ำไปก่อนให้น้ำออกไปหมดก่อนแล้วเรากัดตูดแล้วค่อยคว่ำลงมาลองดูวิธีนี้นะครับต้องหาวิธีกินจากไอ้เจ้านี่ให้ได้นะครับ นี่นะครับสมมุติว่าเราผูกไว้แล้วนี่นะครับก่อนกินครับให้เราหงายขึ้นก่อนออกไปให้หมด พวกจะออกไปให้หมด นี่ออกไปให้หมดมันก็อยู่ได้เห็นไหมครับเราอาจจะต้องกัดตูดตรงนี้ก่อนนะฮะกัดตูด กัดตูดมันก็ไม่เป็นหัวสิอย่างนี้นะครับเห็นไหมเรียบร้อยพอกัดอย่างนี้เสร็จเราก็ดูดดื่มได้เลยนะครับเนาะ ถ้าจะให้อร่อยต้องบีบด้วยครับบีบไปถุงนี้เนี่ย เรียกได้ว่าลงคอเลยครับไม่ต้องผ่านลิ้นเลยครับโอ้ที่แท้มันก็ใช้ในการดีฟโทรส <laughs> หมายความว่าให้มันเลยผ่านลิ้นลงคอไปเลยครับจิ้มลงไปในคอเข้าคอไปเลยอย่างนี้ <laughs> สวรรค์โลให้หมดเลยว้ายแต่ละคำเนี่ย และคราวนี้ครับผมอยากจะมาลองกับถุงก๊อบแก๊บดูบ้างครับคืออันเนี้ยไม่น่าจะมีใครใช้จริงอยู่แล้วครับไม่มีใครเอาถุงก๊อบแก๊บนี้ใส่น้ำใส่ของกินอะไรอยู่แล้วครับแต่มันเป็นความสงสัยใคร่รู้ของผมครับว่าถ้าเกิดถุงแบบอื่นล่ะที่ไม่ใช่ถุงแกงมันทำได้ไหมมาลองดูกันครับเราก็จับนะแล้วก็ดึง โอ้โหไม่ได้ครับมันไม่เหนียวขนาดนั้นเนาะเอาใหม่ข้าง ดึงนิดเดียวพอกัน ทีนี้พอ นี่ เนี่ยฮะก็ถือว่าพอได้เห็นไหมยืดมันหน่อยเดียวแค่หน่อยเดียวเท่านั้นครับดึงมากกว่านี้นี่ขาดแน่นอนเลยครับเมื่อกี้ที่ผมลองดูลองดึงมากกว่านี้เพิ่มอีกนิดนึงนะให้มันยาวๆหน่อยใช่ไหม เอ้ยโอ้โห ขาดจนได้ครับนะก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้เหนียวเหมือนถุงแกงอะนะครับก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคหายสงสัยแล้ว นั่นแหละครับประมาณนั้นแหละครับก็เป็นกำลังฮิตมากนะครับแล้วผมเห็นว่ามันก็แบบสนุกดีนะทำง่ายๆด้วยแค่ดึงเลยก็ทำครับยังไงเพื่อนๆก็เอาไปลองเล่นดูได้นะครับหรือว่าร้านขายน้ำร้านไหนแบบอยากจะลองทำดูบ้างลองทำดูนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดลิขสิทธิ์ไหมนะครับก็เดี๋ยวเช็คนิดนึงก็ดีนะครับเผื่อบางทีเจ้าของร้านบอกไม่ได้ครับอยากทำต้องมีลิขสิทธิ์เรียบร้อยเลยนะครับแต่ก็เป็นอะไรที่ฮือฮากันมากนะครับในวันสองวันที่ผ่านมานี่โอ้ยคนแชร์กันให้ลืมให้ลืมอยู่ดีคนก็อยากกินน้ำชงขึ้นมาครับจากคนที่ไม่เคยกินเลยอยู่ดีก็บอกโอ๊ยฉันอยากกินชาเขียวฉันอยากกินชาเย็นครับบางคนก็ชอบอะไรเข้มๆครับฉันอยากกินโอเลี้ยงบ้างจังเป็นถุงแบบนี้ อ่ะก็เป็นสีสันของสังคมเราอะนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าร้านนี้นะเดี๋ยวอนาคตจะต้องมีอะไรเฟี้ยวๆออกมาอีกครับอย่างที่บอกนะครับให้เครดิตเลยชื่อร้านชาดีนนะครับเขาก็แบบ create ครับพยายามมีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นลูกเล่นมาตลอดครับชอบนะครับชอบร้านนี้เดี๋ยวว่างๆสักวันหนึ่งผมไปถ่ายคลิปดีกว่าไปลองดูว่าร้านเขาเป็นยังไงมีอะไรกินบ้างนะครับอยู่ใกล้บ้านผมเองอยู่ที่สงขลานี่เองครับโอเควิดีโอนี้ก็มีเท่านี้เลยครับผมเห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สังคมกำลังสนใจกันอยู่ครับอย่างน้อยให้เราผละออกมาจากเรื่องหนักๆมากครับเรื่องโควิดเรื่องการเมืองเรื่องแบบแตงโมแบบโอ้มาดูอะไรแบบอย่างนี้ดีกว่าครับมันก็ค่อยแบบผ่อนคลายสบายใจหน่อยครับเป็นสิ่งที่หลายๆคนชอบนะครับเจ้านี้นะครับหมายถึงน้ำชงอ่ะน้ำชงอ่ะโอเลี้ยงชาเย็นอย่างเงี้ยครับหลายๆคนชอบมาครับเนาะเหมือนเดิมเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้ามีอะไรที่กำลังดังผมจะมาสอนเพื่อนๆทำแบบนี้ครับหรือเอามาจับลองกินพิสูจน์อะไรแบบนี้ครับลองดูนะครับถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมลงวิดีโอเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเพราะผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับไปดื่มนมต่อดีกว่านะครับเหลืออันจิ๋วอยู่อย่างนี้โอ้โหสบายใจเลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับโซโล่ไม่หมดเลย อ้าวลืมกัน